การไม่นินทาไม่ว่าร้ายพูดง่ายๆไม่ติฉินไม่กล่าวร้ายใครเนี่ย จะทำให้ชีวิตเป็นสุขได้จริงหรือแล้วเราเนี่ยจะทำอย่างนั้นได้ไหมคือเป็นคนที่ไม่นินทาไม่ว่าร้ายไม่ติฉินใครทั้งสิ้นแล้วเราจะอยู่กันอย่างไงล่ะถ้าเผื่อในชีวิตที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเคยติฉินนินทาว่าร้ายใครมารับบ้างแล้วก็ไม่รู้เนี่ยนะคะขอนมัสการกับเรียนถามไอ้การนินทาว่าร้ายติฉินเนี่ยค่ะ เอ่อเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมีหลักคำสอนระบุไว้ชัดเจนหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ใช่ อ่า
เป็นข้อห้ามเลยเหรอคะ
อ่าเป็นหลักธรรมที่บอกว่าไม่ไม่ควรทำ
ไม่ควรทำ
นะ หรืออย่างที่พระองค์บอกว่าอนุปวาโทอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายอย่างเนี้ยนะหรือว่า
ค่ะ
ลักษณะของสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด
ค่ะ
อย่างเนี้ยนะอ่าการพูดให้เขาแตกแยกกันอันนี้ก็ไม่ดี นะ
หรือหรือในมงคลสามสิบแปดข้อแรกเลยก็ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผู้เจ้าจะตรัสไว้ค่อนข้างเยอะหรือวาจาที่ไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าว ติเตียนได้ก็คือ คนคนนั้นเนี่ยพูดควรแก่การพูดตามเป็นจริงพูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตา
โอ้มีหลักรายละเอียดค่ะมีหลักการพูดละเอียดเชียวอย่างนี้จะหาได้ที่ไหนคะเนี่ย
นะ ถ้ามีหลักการพูดอย่างนี้ใช่ ใช่ ก็ใน จากพระโอษฐ์อีกเช่นกันอริยสัจจากพระโอษฐ์
อริยสัจจากพระโอษฐ์ในหนังสือพุทธวจนะมีไหมคะ
ใช่ใช่ อ่ามีอยู่
ของของที่วัดนาประพงธรรมเนี่ยนะคะ
ใช่ ก็มีอยู่ใช่ของ
เกี่ยวกับหลักการพูด
อ่าฮะใช่
ค่ะ อ๋อ
อืม
คือถ้าเรายึดหลัก ทั้งห้าประการเมื่อกี้นี้ว่า
อืม
ไม่พูดร้าย แล้วก็
ไม่ทำร้าย
ไม่ทำร้าย
อ่าหรือว่าการไม่พูดโกหก
ไม่พูดโกหกค่ะ
คำหยาบ
คำหยาบ
เพ้อเจ้อ
เพ้อเจ้อ
ส่อเสียด
ส่อเสียด
ก็ได้สี่
สี่สี่ข้อเนี่ย
อ่าเรียกว่าสัมมาวาจา
สัมมาวาจาไม่พูดโกหกนี่มันก็ยากแล้วไม่พูดเพ้อเจ้อนี่ยิ่งยากใหญ่เลย
อืม <laughs>
แล้วก็ไม่พูดส่อเสียดนี่ก็แม้มันเคยทำแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่พูดอะไรอีกนะ
คำหยาบ
คำหยาบคำหยาบนี่ยังพอได้ว่าไม่พูดแต่ไอ้สามข้อเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันหลุดออกมาอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยจะทำยังไง
อืม ตัวส่อเสียดนี่อยากให้ ทราบโดยนัยยะของพระองค์ว่าคำพูดส่อเสียดเนี่ยจะหมายถึงคำพูดที่ยุยงให้เขาแตกกัน
เอาแล้วอย่างเวลาเขาเปิดเวทีพูดกัน
อ่าเสียดแทงกันอย่างนี้
ให้คนโน้นคนนี้ค่ะค่ะอย่างเงี้ย
อันนี้จะไปจัดอยู่ในกลุ่มของคำหยาบ
คำหยาบด้วย
หรือคำเพ้อเจ้อ
คำเพ้อเจ้อด้วย
ใช่
แล้วเอาเรื่องไม่จริงมาพูดกัน
ใช่ใช่
หรือจริงบ้างแต่พูดเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ขยายไปเยอะ
อ่าฮะใช่อันนั้นจะเป็นคำพูดเพ้อเจ้อ
เพ้อเจ้อ
ใช่เรียกว่าคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย
โปรยประโยชน์ทิ้งเสีย
เป็นวาจาไม่มีที่ตั้ง
วาจาไม่มีที่ตั้ง
ไม่มีที่อ้างอิง
ไม่มีที่อ้างอิง
อ่าไม่มีเวลาจบไม่ประกอบด้วยประโยชน์
โอ้โห
เนี่ยอืม
ทำไมถึงมารู้ช้าไปล่ะคะ เขาเกิดกันหลายเดือนหลายปีกันมาแล้วเนี่ยจนเกิดกันถึงขั้นเสียชีวิตแล้วเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่มีใครเข้ามา
ใช่ใช่
ใช้หลักธรรมของพุทธเจ้าออกไปขึ้นป้ายกันเลย
อ่าฮะ ใช่
ที่วัดนี่ทำไหมคะ
นะ
ขึ้นป้ายเลยว่า
<laughs> นะสัมมาวาจานะ
สัมมาวาจาคืออย่างไรแล้วก็ ไม่พูดส่อเสียดคืออย่างไรไม่พูดหยาบไม่พูดโปรยประโยชน์ทิ้งเสียคืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะได้ใส่เสื้อสีเดียวกันไม่ใช่เลย
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ทีนี้เรื่องของวาจาเอ่อการนินทาว่าร้ายเนี่ยค่ะ นินทาเนี่ย ในพุทธพจน์เคยสอนไว้ไหมคะว่าควรจะมีหรือไม่ควรมีอย่างไร
อ่า อ่าไม่ควรมีอยู่ แต่ แต่คนในโลกเนี่ยที่จะไม่ถูกนินทาเนี่ยผู้เจ้าบอกไม่มีหรอก
นั่นสิคะเรายังเคยมีคำกลอน
ใช่ อืม
สอนใจกันว่าแม้องค์พระปฏิมายังราคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา
อ่า อ่า ผู้เจ้าจะบอกว่า อ่า คนไม่ถูกนินทาเนี่ยไม่มีในโลกแม้แต่ผู้นั่งนิ่งไม่พูดอะไรเลยก็ยังถูกนินทาได้
ก็ยังถูกนินทา
ใช่ ใช่ และตัวผู้เจ้าเองก็ยังถูกนินทาได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
นั่นก็ให้มองเป็นธรรมดา
คนที่คิดนินทาเขาเนี่ย มันเกิดจากแรงอะไรขึ้นมาแล้วการนินทาเนี่ย ไม่เป็นกุศลใช่ไหมคะ
ไม่เป็นกุศล จริงๆเป็นเหตุให้เขาไปสู่อบายด้วยซ้ำใช่ถ้าทำมากเจริญมากเสร็จมากเป็นปกติ
แค่พูดนินทาเนี่ยเหรอคะ โอ้
นะสัมมาวาจาเนี่ย สี่ข้อเนี่ย โกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดเนี่ยทำเป็นปกติเนี่ยเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยนะ
โอ้ย
ไม่น่านะ
ถ้าทำบ่อยๆนี่ไปเกิดในนรก
ใช่ ใช่
เปรตเดรัจฉาน
ใช่
วิสัยเลย
อ่าฮะใช่ นั้นเรื่องวาจาเรื่องกายเนี่ยก็มีความสำคัญมากที่จะต้องคุมให้บริสุทธิ์
ค่ะ
นะ คนมีกายกรรมคดวจีกรรมคดผู้เจ้าบอกว่าอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาก็จะคดไปด้วย นะก็คือจะเป็น สัตว์เดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่องเป็นต้น
ไปอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
ทำไมทำไมต้องเลือกลงไปเป็นขั้นสัตว์เลื้อยคลานล่ะคะ
อืมเพราะว่า ผู้เจ้าจะพูดถึงว่าอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาเนี่ยจะคดไปเหมือนกับกายวาจาที่เขาคด
เอาไปไม่ตรง
อ่าไปไม่ตรง
ไปไม่ตรงเลย
อ่าหลีกเลี้ยวไปมาอย่างนี้
โอ้โห
อืม
ตายหวาดเสียวจังเลยเนี่ยพลาดนิดเดียว
อืม
ต้องต้องพลาดถี่ๆด้วยใช่ไหมคะพลาดสม่ำเสมอใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่พลาดสม่ำเสมอเป็นปกติ
ถ้าพลาดแล้วระลึกรู้ตัวได้แล้วหักห้ามทัน
ได้ได้
แก้ไขปรับปรุงใหม่
ใช่ใช่สำรวมระวังต่อไป
ก็ยัง ค่ะก็ยังพ้นอันนั้นได้
ถูกต้อง
ก็แสดงว่าการนินทาว่าร้ายนี่มีโทษทั้งนั้น
มีโทษใช่
มีโทษทั้งสิ้น
ใช่เป็นอกุศลที่ต้องรีบทิ้งรีบละ นะ
โอ้ แล้วอยากกลับเรียนถามว่ากับบางครั้งเราได้ยินมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ย เราหยุดแค่เราหรือเราแค่พูดต่อไปเท่าที่ได้ยินมาเนี่ย อันไหนจะบาปมากกว่ากันน้อยกว่ากัน
อ่าฮะ อ๋อก็ต้องใช้หลักที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ว่า พูดต่อไปแล้วเนี่ยเราต้องสังเกตดูว่าอกุศลมันจะเจริญไหมหรือว่ากุศลมันจะเจริญ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อือฮึ ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ก็อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อ
ก็หยุดซะดีกว่า
หยุดดีกว่าพระเจ้าให้ใช้โยนิโสมนสิการก่อนใคร่ครวญก่อน
ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ
ใช่ ใช่พระองค์ตรัสว่าโคโสปะละโตโยนิโสมนสิการ ฟังคำโฆษณาชวนเชื่อของคนเหล่าอื่นมาแล้วเนี่ยให้เธอโยนิโสมนสิการน้อมไปเพื่อเห็นตามที่เป็นจริงซะก่อน
โอ้โห
นะ
เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของโฆษณาชวนเชื่ออะไรทั้งหลายแล้วเราก็ไปโทษโทษเขา
อ่าฮะ ใช่ ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ได้ไม่ต้องไปตามดาราบางคนแล้วเราก็คิดว่าจะสวยอย่างเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะใช่
โอ้โหโคโสอะไรนะคะ
ใช่ โคโสปะระโต
ค่ะ
แล้วก็ให้โยนิโสมนสิการ
โคโสปรโต
โยนิโสมนสิการ
สักแต่ว่าฟังมาแล้ว
ใช่ก็เอาไปไข้ควรตรวจสอบดูซะก่อน
ใคร่ครวญซะก่อน แล้วจึงทำ
ดู อ่าใช่
แล้วจึงเชื่อแล้วจึงซื้อ
อ่าฮะ อืม
แล้วจึงพูดต่อ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันแวบมาสิบห้าวินาทีสามสิบวินาทีมันก็โดนใจเข้าไปแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นโคโสปาละโตเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้โยโสมนสิกา
ใช่ใช่ ใช่เรียกว่าอโยนิโสมนสิการ
อะโยนิโสไปซะแล้วแล้วก็ควักสตังค์จ่ายซะแล้ว ทีนี้นี่แค่โฆษณาชวนเชื่อแวบๆมา
<laughs>
ถ้าได้ยินกับหู
อือฮึ
ที่เขาพูดบอกต่อกันมา
อ๋อก็ให้ใช้หลักอันนี้
เหมือนกัน
มีอีกอ่าไม่มีอีกหลักหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเรียกว่าหลักอ่าสัจจานุรักขณา
สัจจานุรักขณา
ใช่รักขณาคือรักษาการรักษาไว้ซึ่งสัจจะความจริง
ค่ะ
ความจริงจะถูกรักษาไว้ได้อย่างไร
ค่ะ
พุทธเจ้าบอกว่า <coughs> ด้วยการคิดเพียงเท่านี้ความจริงจะถูกรักษาไว้ก็คือคิดว่า อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า
อืม
คิดสั้นๆแค่นี้อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า ไม่ใช่ว่าที่รู้มาฟังมาเห็นมาเนี่ยจริงเท่านั้นนะอย่างอื่นไม่ใช่ไม่แน่
อ๋อค่ะ
จับหลักความคิดตรงนี้เอาไว้ นะเพราะเมื่อเวลาผ่านไป นะอย่างอื่นอาจจะถูกต้องกว่าก็ได้ไม่แน่
ค่ะค่ะใช่
อย่างนี้
ค่ะใช่แล้วในครั้งพุทธกาลมีไหมคะ
ในครั้งพุทธกาลก็มี มีจอมเทพมาถามพระศาสดาว่า
ค่ะ
เป็นเพราะอะไรเนี่ยพวกยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรมนุษย์เทวดาเนี่ยก็ทะเลาะเบาะแว้งกันหมดเลยลบราฆ่าฟันกันมันมีเหตุมาจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
พระศาสดาตอบว่าดูก่อนจอมเทพอิจฉาและมัจฉริยะ เป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้ง อิจฉาก็คืออิจฉามัจฉริยะคือความตระหนี่
ค่ะ
ความอิจฉากับความตระหนี่เนี่ยเป็นเหตุให้คนทะเลาะกัน
อืม
นะ ทีนี้จอมเทพก็สงสัยต่อว่า
ค่ะ
แล้วไอ้อิจฉาและตระหนี่เนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
ค่ะ
พระเจ้าบอกว่า เกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก เรารักอะไรเราไม่รักอะไรไม่พอใจอะไรนั่นแหละเดี๋ยวจะเกิดอิจฉาตนีแล้วจะทะเลาะกันละ
อืมค่ะ
ความรักนี่ก็เกิดการทะเลาะกันได้นะ
อืม
ว่าเมื่อเรารักแล้วเนี่ยจะเกิดความตนีจะเกิดการหวงกั้น
ค่ะ
และจะมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้น
ก็คือตนีแล้วล่ะ
นะ ใช่ใช่เพราะตนีเนี่ยเรา
อยากจะเอาไว้เป็นของตัว
ใช่เป็นของตัวแล้วเราจะหวง
ค่ะ
ใครจะมาแย่งมาอะไรไม่ได้
ค่ะ
นะพอมาถูกแย่งหรือของสิ่งที่เราหวงเสียหายไปเราจะเกิดความไม่พอใจ
ค่ะ
เนี่ย
และอิจฉาล่ะคะ
การอิจฉาก็ทำให้เกิดการพยาบาทเบียดเบียนกัน
อิจฉานี่คือไม่อยากให้เขาดีกว่าเรา
ใช่ใช่
อ๋อก็จะเกิดพยาบาทเบียดเบียนกัน
ใช่แกล้งกันละ
เพราะความรักนี่เองที่ทำให้มนุษย์คนนาค
อืม ใช่
อสูรทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกันอ๋อ
ใช่ ใช่ อ่า
แล้วถ้าจะหยุดตรงนี้ล่ะคะถ้าจะไม่ให้เกิดปัญหานั้น
ถ้าจะไม่ให้เกิดเนี่ยเวลา เกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมาแล้วเนี่ยพระศาสดาให้รีบปล่อยวางอารมณ์นั้นให้ไวที่สุด
ที่ว่าโยนิโสมนสิการหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วให้กลับมาอยู่อุเบกขา
อุเบกขา
ใช่หรือกลับมาอยู่กับลมหายใจ
โอ้ต้องสามระยะเลยสิคะ
ใช่
พอโยนิโสคือดึงเข้ามาสู่ใจเราก่อนทบทวนไตร่ตรองก่อน
อือฮึ อือฮึ
แล้วอุเบกขาวางเลย
ใช่
แล้วก็เข้าลมหายใจคือตัดเลยไม่เข้าไปข้องเกี่ยวอีก
ใช่ ใช่
ทั้งสามระดับ
ใช่ นะ
ต้องทำให้ได้ในขณะนั้นเลย
อ่าฮะอืม
โอ้โหมันก็เป็นการไม่ง่ายนักสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกหรือไม่เคย
อ่าฮะ ใช่จึงต้องมีการฝึกใช่
ไม่มีพื้นฐาน ค่ะ
นะอือฮึ
แล้วถ้าในครอบครัวล่ะคะบางครั้งเนี่ย การที่เราพูดเล่นพ่อแม่พูดเล่นกับลูก พ่อแกล้งแม่ให้ลูกเห็นหรือพ่อต่อว่าแม่ให้ลูกเห็นแม่ต่อว่าลูก ต่อว่าพ่อให้ลูกเห็นเนี่ยเป็นการหยอกล้อโดยไม่คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเด็กจะเอาไปเติบโตทางความคิดแล้วก็ต่อไปจนถึงขั้น
อือฮึ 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 อือฮึ
นินทาหรือว่าร้ายกันอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
เนี่ยอย่างเงี้ย ไปโทษแม่ก็สิแม่เขาเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยสมมุติเนี่ยนะคะ
อือฮึ อืม
อย่างนี้เนี่ยการหยอกล้อล้อเล่นแบบนี้เนี่ย เป็นเหตุได้หรือเปล่าคะ
อือฮึ เป็นเหตุได้อยู่มันทำให้เหมือนกับว่า อ่ามีภาษาที่ ที่ไม่ดีเนี่ย อ่าซึมซับเข้าไปในภาษาของเด็ก
ตั้งแต่แรกๆ
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ยังมีความหมดจดบริสุทธิ์
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะให้สิ่งที่ไม่ดีกับเขา
ใช่พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ต้องกลั่นกรองมากเลยนะคะ
อ่าฮะใช่
สักแต่ว่าให้ตามอารมณ์ไม่ได้อีกแล้วนะคะ
อ่าฮะใช่ นั้นบางทีเอ่อ เยาวชนเราเติบโตขึ้นมาไม่ดีเนี่ยมันก็เหตุปัจจัยหลายอย่าง
ค่ะ
ตัวพ่อแม่ด้วยตัวครูอาจารย์ที่โรงเรียนด้วยตัวเพื่อนด้วยสิ่งแวดล้อมในสังคมด้วย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังมองเห็นปัญหาสังคมยังไงที่น่าห่วงที่สุดคะ
อืมก็คือ เราคิดว่าเรามี เรามีธรรมะในสังคมน้อย นะ
อืม
สื่อต่างๆที่สื่อออกมาเป็นธรรมะมีน้อย
ค่ะ
สื่อธรรมะบางทีมีเหมือนกันแต่บางทีก็ออกไปอยู่ในช่วงเวลาที่ คนไม่ค่อยดู
เหลือเลือกแล้ว
อ่าใช่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าจริงๆรัฐบาลต้องเห็น เห็นประโยชน์ตรงนี้ว่า
เป็นสำคัญ
เป็นสำคัญและต้องให้เวลา นะ ตรงนี้ถ้าคนมีธรรมะเนี่ย มันจะเป็นการรักษาเศรษฐเศรษฐกิจของประเทศได้เป็นอย่างมาก
อ๋อค่ะ
เพราะเมื่อคนไม่มีธรรมะเนี่ยคนไปดื่มเหล้าเมายา คนไป ปล้นฆ่านะสังคมเนี่ยสูญเสียมากมายมหาศาลปีหนึ่งเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
แล้วติดยาเสพติดอีก
ใช่ ใช่
ติดการพนันอีกติดเอดส์อีกโอ้โห
ใช่ อ่าฮะแต่ถ้ารัฐบาลเห็นและรู้ปัญหารู้วิธีแก้ ทุ่มให้กับสื่อนะ
เพื่อศาสนา
เพื่อศาสนาเพื่อคำสอนที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะ ความบกพร่องในสังคมหรือความผิดพลาดความชั่วร้ายในสังคมมันจะหมดไปในเวลาอันรวดเร็ว
โอ้แต่ยังไม่เห็นมีรัฐบาลไหนกล้าที่จะลงมือทำอย่างนี้เลยนะคะ
นะอ่า อ่า ใช่ใช่เราเสียงบประมาณไปด้านอื่นจริงๆเนี่ยเป็น ร้อยล้านพันล้านเราเนี่ยตัดเอามาใช้ตรงนี้เนี่ย จริงๆได้ประโยชน์มหาศาลและเป็นอ่าเป็นความเจริญที่ยั่งยืนด้วย
สาธุ ค่ะในช่วงใกล้ฤดูการเลือกตั้งด้วยแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะเลือกคนที่โดยไม่ต้อง เอ่อนินทาว่าร้ายกล่าวร้ายกันแล้วเลือกคนที่หมดจดบริสุทธิ์ที่สุดที่เพื่อให้กุศลกรรมของเราเจริญก้าวหน้าเพื่อส่งผลไปถึงสังคมและบ้านเมืองได้เนี่ยก็เป็นโอกาสของเราแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้โยนิโสมนสิการก่อนแล้วก็อุเบกขาแล้วก็อยู่กับลมหายใจของเรามีสติปัญญาเกิดขึ้นเมื่อไหร่กากบาทเบอร์นั้นเลยนี่แอบเอาการเมืองเข้าไป แซมๆด้วยแล้วคงไม่ผิดนะคะคงไม่ได้บอกเบอร์ไหนเลย
อ่า
สาธุค่ะพระอาจารย์ค่ะ